สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่ามันทั้งน่าสนใจแล้วก็น่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนโซเชียลมีเดียของประเทศกัมพูชาเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้เราเห็นภาพชัดมากว่า สงครามข้อมูลข่าวสารในยุค AI เนี่ย มันไปถึงขั้นไหนกันแล้ว
คือเรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากคลิปวิดีโอไวรัลแค่คลิปเดียวเองครับ
เป็นคลิปที่อ้างว่าโดนัลด์ Trump อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ บอกให้กัมพูชายิงเครื่องบินรบ F-16 ของไทยได้เลย ถ้าบินล้ำน่านฟ้าเข้าไป
ซึ่งพอฟังแค่นี้หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็แค่ fake news อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น
แต่ความซับซ้อนของเรื่องนี้มันอยู่หลังจากนั้นครับ ประเด็นมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าคลิปนั้นจริงหรือปลอม
อ้าวแล้วมันอยู่ที่อะไรเหรอคะ
ที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือการถอดรหัสตรรกะเบื้องหลังการโต้เถียงที่เกิดขึ้น แล้วก็วิธีที่ข้อกล่าวหาเรื่อง AI ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อทำลายความจริงของอีกฝั่ง จนทุกอย่างมันพร่ามัวไปหมด
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูเรื่องจากคลิปต้นตอนเลยดีกว่า ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าหน้าตาคลิปมันเป็นยังไง แล้วเนื้อหามันรุนแรงขนาดไหน
ได้ครับ คือในคลิปเนี่ยเราจะเห็นเป็นภาพของโดนัลด์ Trump ดูเหมือนกำลังให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรบางอย่างอยู่
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ใส่เสียงพากย์หรือบางทีก็เป็นคำบรรยายภาษาเขมรผับเข้าไป ซึ่งเนื้อหานี่ตรงไปตรงมามากครับ บอกว่า Trump อนุญาตให้กัมพูชายิงเครื่องบินรบของไทย ไม่ว่าจะเป็น F16 หรือ F15 ได้ทันทีเลย
ถ้าบินล้ำน่านฟ้าเข้าไป
ใช่ครับ แล้วใช้คำที่ดุเดือดมากคือ สอยได้เลย
โห คำว่าสอยนี่มันสร้างแรงกระเพื่อมได้เยอะเลยนะคะ
มากครับ แล้วในโพสต์ต้นทางบางอันนะ ยังมีการต่อยอดไปแบบติดตลกด้วยว่า แล้วเราจะใช้อะไรยิงดีล่ะ
มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ
มีครับ จรวดเคส 1C ที่เรามีอยู่จะไหวไหม อะไรแบบนี้ เหมือนเป็นการสร้างบทสนทนาต่อยอด ให้มันดูมีสีสันขึ้นไปอีก
แค่ฟังก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศความตึงเครียดเลยนะคะ แล้วพอคลิปนี้มันกระจายออกไป ผลตอบรับในสังคมออนไลน์ของกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ คนเชื่อกันหมดเลยหรือเปล่า
ไม่ครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจจุดแรกเลย คือสังคมออนไลน์เขาแตกออกเป็นสองฝั่งชัดเจนมาก
สองฝั่งเลย
ครับ ฝั่งแรกที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มรู้ทันสื่อกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้ออกมาตอบโต้ทันทีเลยว่า เฮ้ นี่มันของปลอมนะ มันคือ fake news
อ๋อ คือมีคนรู้ทัน
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเด็ดขาด มันสร้างจาก AI ชัดๆ แล้วก็เรียกร้องให้คนอื่นๆ ในสังคมยอมรับความจริง ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าความตระหนักรู้เรื่องสื่อหรือ media literacy ของคนกลุ่มนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย
แปลว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่รู้ทันแล้วพยายามจะหยุดข่าวปลอมนี้ ซึ่งตามปกติแล้ว เรื่องมันก็น่าจะจบลงตรงที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคลิปนี้ปลอมแล้วก็แยกย้ายกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามหลักแล้วควรจะเป็นแบบนั้น แต่เรื่องนี้มันไม่จบครับ
อ้าว
เพราะมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพลิกเกมทั้งหมดเลย
พลิกเกมยังไงคะ
กลุ่มนี้น่าสนใจมาก คือเขาก็ยอมรับเหมือนกันนะ ว่าคลิป Trump น่ะมันปลอม
อือหือยอมรับว่าปลอม
แต่แทนที่จะปล่อยให้เรื่องจบ เขากลับหยิบเอาความจริงที่ว่าคลิปนี้เป็นของปลอมที่สร้างโดย AI ขึ้นมาใช้เป็นอาวุธชิ้นใหม่ เพื่อโจมตีข้อมูลของฝั่งไทยแทน
เดี๋ยวนะคะ คือเขายอมรับว่าคลิปแรกปลอม แต่กลับเอาความปลอมนั้นมาเป็นเหตุผลว่าอย่างอื่นก็ต้องปลอมด้วยเหรอคะ มันฟังดูย้อนแย้งมากๆเลยตรรกะของเขาคืออะไรกันแน่คะ
มันเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยวแต่ทรงพลังมากครับแนวคิดของพวกเขาก็คือ ดูสิ ขนาดวิดีโอที่คนขยับปากพูดจาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ AI ยังสร้างให้แนบเนียนได้เลย
โอ้
แล้วการจะสร้างแค่ภาพนิ่งปลอมๆขึ้นมาสักภาพ มันจะไปยากอะไร มันต้องง่ายกว่านั้นเยอะ
เข้าใจแล้ว หมายความว่าเขาใช้ fake news ชิ้นหนึ่งเป็นมาตรฐานใหม่เลยว่าเทคโนโลยีมันไปถึงขั้นนี้แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจอะไรที่เป็นภาพอีกต่อไป โดยเฉพาะภาพที่มาจากฝั่งตรงข้าม
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ในทางวิชาการเราเรียกสิ่งนี้ว่าตรรกะวิบัติ หรือ logical fallacy รูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือการเอาข้อสรุปจากเรื่องหนึ่งไปใช้กับอีกเรื่องหนึ่งอย่างไม่สมเหตุสมผล มันคือการเปลี่ยนสถานะจากฝ่ายที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบเพราะใช้ข่าวปลอม กลายเป็นฝ่ายที่คุมเกมทันทีเลย
ด้วยการสร้างบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจขึ้นมา
ใช่ครับ พอทำแบบนี้ได้ทุกอย่างก็สามารถถูกปัดตกได้ด้วยคำพูดง่าย ๆ ว่า มันเป็น AI สร้างขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องหาหลักฐานอะไรมาพิสูจน์อีกต่อไปเลย
และในทางปฏิบัติเขาเอาตรรกะที่ว่าภาพนิ่งปลอมง่ายกว่าวิดีโอ ไปใช้กับกรณีไหนบ้างคะ มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหม
มีครับและเป็นระบบมากด้วย เป้าหมายหลักคือภาพถ่ายจากฝั่งไทยที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ชายแดนที่มีความละเอียดอ่อน
อืม
ภาพชุดแรกที่ตกเป็นเป้าเลย คือภาพของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ฝั่งนั้นก็เอาตรรกะนี้มาใช้ทันที บอกว่าภาพนี้ปลอมแน่นอน AI ทำมาชัด
ภาพนี้มันสำคัญยังไงเหรอคะ ทำไมถึงต้องพุ่งเป้ามาที่ภาพนี้เป็นพิเศษ
เพราะว่าสถานะของปราสาทตาเหมือนธมเป็นพื้นที่ที่มีประเด็นเรื่องเขตแดนมาโดยตลอดครับ
อ๋อ
การมีภาพถ่ายของผู้นำระดับสูงสุดของประเทศ พร้อมด้วยฝ่ายความมั่นคง ไปปรากฏตัวในบริเวณนั้น มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก
เหมือนการแสดงตนการยืนยันการมีอยู่
ถูกต้องครับ เป็นการอ้างสิทธิ์ของฝ่ายไทยในพื้นที่นั้นโดยปริยาย ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำลายความหมายของภาพนี้ ก็คือปฏิเสธการมีอยู่ของมันไปเลย บอกว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นจริง เป็นแค่ภาพที่ AI สร้างขึ้นมา
โห เป็นการทำลายหลักฐานที่ต้นตอเลย แล้วมีภาพอื่นอีกไหมคะ ที่โดนแบบเดียวกัน
มีอีกหลายชุดเลยครับ อย่างภาพชุดที่ 2 ก็เป็นภาพคุณอนุทินเหมือนกัน แต่คราวนี้แต่งชุดอสหรืออาสารักษาดินแดน
ค่ะ
ไปตรวจเยี่ยมทหารที่บริเวณภูมะเขือ ภาพนี้ก็โดนข้อหาเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ว่าปลอมเป็นภาพที่ AI render ขึ้นมา
ซึ่งภูมะเขือก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีความอ่อนไหวในประเด็นเขตแดนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทั้งภาพผู้นำและภาพทหารในพื้นที่เหล่านี้ มันทำหน้าที่สื่อสารเชิงสัญลักษณ์ ถึงการควบคุมพื้นที่ การปรากฏตัว
และการอ้างกรรมสิทธิ์
ครับ การโจมตีภาพเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่การบอกว่า ภาพนี้ไม่สวย แต่มันคือการพยายามลบล้างการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์นั้นให้หายไปเลย การใช้คำว่า AI มันเลยกลายเป็นเหมือนทางลัดที่ไม่ต้องเปลืองแรงหาหลักฐานอะไรมาหักล้างให้วุ่นวาย แค่หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยลงไปในใจคนก็พอ
ฟังดูแล้วมีอีกภาพหนึ่งที่น่าจะสำคัญมากในเหตุการณ์นี้ คือภาพจุดชักรอกสลิงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ภาพนี้ถือเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยก็ว่าได้
ค่ะ
คือมีภาพจากฝั่งไทยที่แสดงให้เห็นว่าจุดชักรอกสลิงสำหรับขนส่งยุทโธปกรณ์ขึ้นไปบนพื้นที่สูงชันเนี่ยถูกทำลายเสียหายไปแล้ว
ซึ่งภาพนี้ก็คือการอ้างว่ามีการปฏิบัติการบางอย่างเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าภาพนี้ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นของปลอมเหมือนกัน โดยใช้สูตรสำเร็จเดิมเลย คือย้อนกลับไปอ้างอิงคลิป Trump ว่า ก็เห็นเห็นกันอยู่ ขนาดวิดีโอทรัมป์สั่งยิง F16 ยังทำได้เลย แล้วแค่ภาพนิ่งจุดชักรอกพังๆ ใช่นี้ทำไม AI จะทำไม่ได้
มันกลายเป็นเหมือนคาถาไปแล้วนะคะเนี่ย พอมีอะไรที่ไม่ถูกใจออกมา ก็ร่ายคาถาบทนี้พอปัดตกไปได้เลย
ใช่ครับ และพฤติกรรมแบบนี้ ในทางสังคมศาสตร์และจิตวิทยา เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเลือกใช้ความกังขา หรือ selective skepticism เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมาก
การเลือกใช้ความกังขา
ๆ ครับ คือจะสังเกตได้ว่ากลุ่มที่ใช้ตรรกะนี้จะตั้งคำถามและแสดงความสงสัยอย่างเต็มพิกัด ต่อภาพทุกภาพที่มาจากฝั่งไทย แต่ในทางกลับกัน
แต่พอเป็นฝั่งตัวเองกลับไม่สงสัยเลย
ไม่ได้ใช้มาตรฐานความสงสัยแบบเดียวกันนี้ ในการตรวจสอบข้อมูลจากฝั่งของตัวเองเลยแม้แต่น้อยครับ
หมายความว่าพอเป็นภาพจากฝั่งตัวเองก็จะเชื่อว่าเป็นของจริงทันทีโดยไม่มีข้อกังขาหรอคะ
ถูกต้องครับ เพราะในขณะที่พวกเขาปฏิเสธทุกภาพจากฝั่งไทย ว่าเป็นของปลอมที่ AI สร้าง เขาก็นำเสนอภาพอีกชุดหนึ่งขึ้นมาเปรียบเทียบ และก็อ้างอย่างมั่นใจว่า นี่ต่างหากคือของจริง
แล้วภาพนั้นคือภาพอะไรคะ
เป็นภาพทหารกัมพูชายืนอยู่บริเวณจุดชักรอกสลิงอันเดียวกันนั่นแหละครับ แต่เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่ามันยังอยู่ในสภาพดี ไม่ได้ถูกทำลาย พร้อมกับคำอธิบายว่า นี่ไง หลักฐานว่าจุดดังกล่าวยังปกติสุขดี ภาพของไทยนั่นแหละที่โกหก
โอ้โห ชัดเจนเลยค่ะ มันเหมือนเวลาเราเชียร์บอลแล้วเห็นว่าทีมเราน่าจะได้ฟาวล์แต่กรรมการไม่เป่า เราก็จะพยายามหาภาพช้าทุกมุม มาดูเพื่อยืนยันว่าเราคิดถูก แล้วก็จะเมินทุกมุมที่อาจจะบอกว่านักเตะเราพุ่งล้ม แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยครับ นั่นคือแก่นของสิ่งที่เรียกว่า อคติเพื่อยืนยัน หรือ confirmation bias
อคติเพื่อยืนยัน
ครับ ที่คนเรามีแนวโน้มโดยธรรมชาติที่จะเปิดรับ เลือกเชื่อ และจดจำข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมของตัวเอง และในขณะเดียวกันก็จะพยายามหาเหตุผลมาปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้น สุดในการปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก เพราะมันเล่นกับความกลัวและความไม่รู้ของคนเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ซับซ้อน พอคนทั่วไปได้ยินคำว่า AI ทำได้ ก็มีแนวโน้มจะคล้อยตามว่ามันคงเป็นไปได้จริง
โดยที่ไม่ได้ลงไปดูในรายละเอียดทางเทคนิคเลยว่า การสร้างภาพหรือวิดีโอที่แนบเนียนขนาดนั้นมันยากง่ายแค่ไหนในความเป็นจริง
ๆ ถูกต้องครับ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะคะ และทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกในยุคปัจจุบันบ้างคะ
ผมว่าสิ่งที่เรื่องนี้สะท้อนออกมาได้ดีที่สุดคือ ภาพจำลองของสงครามข้อมูลข่าวสารในยุคใหม่ครับ ที่เป้าหมายสูงสุดอาจจะไม่ใช่แค่การสร้างข่าวปลอมให้คนหลงเชื่ออีกต่อไป
แต่ไปไกลกว่านั้น
ไปไกลกว่านั้นมากครับ คือการทำลายพื้นฐานของความจริงร่วมกันในสังคมให้พังทลายลงไปเลย มันคือการสร้างบรรยากาศแห่งความไม่ไว้วางใจ ที่ทำให้ไม่มีใครเชื่อถืออะไรได้อีกต่อไป
พอสังคมมาถึงจุดนั้นแล้ว ทุกคนก็สามารถเลือกที่จะปฏิเสธความจริงที่ไม่ถูกใจได้อย่างอิสระ แค่แปะป้ายง่าย ๆ ว่ามันเป็น AI เรื่องก็จบ
เหมือนกับว่าถ้าเราทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกอย่างอาจจะปลอมได้หมด เราก็จะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ เพราะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่ออะไร หรือไม่เชื่ออะไรก็ได้ตามใจชอบ โดยไม่ต้องยึดโยงกับหลักฐานอีกต่อไป
อืม
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญที่สุดคือ เทคโนโลยี AI ได้กลายเป็นดาบสองคมที่คมกริบ คมแรกคือด้านของการสร้างข้อมูลเท็จ ซึ่งเราก็กังวลกันมาตลอด
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นคมที่สองที่อาจจะอันตรายยิ่งกว่า คือด้านของการใช้เป็นเหตุผลเพื่อปฏิเสธข้อมูลจริง มันทำให้อาวุธนี้อยู่ในมือของทุกคน และทำให้แต่ละกลุ่ม แต่ละฝ่ายสามารถสร้างโลกแห่งความจริงในแบบฉบับของตัวเองขึ้นมาได้
แล้วก็อาศัยอยู่ในนั้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องสนใจข้อเท็จจริงจากโลกภายนอกอีกต่อไป เพราะทุกอย่างที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง สามารถถูกตีตราว่าเป็นของปลอมที่ AI สร้างได้ทั้งหมด
ใช่เลยครับ
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้มันน่ากังวลมากนะคะ เพราะมันทำให้คนในสังคมคุยกันบนฐานของข้อเท็จจริงชุดเดียวกันไม่ได้อีกแล้ว แล้วเราจะหาทางออกหรือหาข้อตกลงร่วมกันได้อย่างไร ถ้าแต่ละคนมีความจริงเป็นของตัวเอง
นั่นคือคำถามใหญ่ใจความเลยครับ และเรื่องราวจากโซเชียลมีเดียของกัมพูชานี้ ก็ได้จุดประกายคำถามที่สำคัญมากๆ ให้เราทุกคนต้องกลับมาขบคิดกันอย่างจริงจัง
ค่ะ
ในวันที่เทคโนโลยี AI ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ สร้างวิดีโอ หรือสร้างเสียงกำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ และที่สำคัญคือมันเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆ เราในฐานะสังคมโลกจะสร้างมาตรฐานความน่าเชื่อถือสำหรับข้อมูลภาพและวิดีโอในอนาคตได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจกันในสังคมด้วย แล้วถ้าวันหนึ่งคำตอบสุดท้ายที่เรามีให้กับภาพหรือคลิปที่เราไม่ชอบ กลายเป็นแค่คำพูดง่าย ๆ ว่า มันเป็น AI สังคมจะยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่น่าคิดที่สุดครับ ถ้าทุกอย่างถูกทำให้คลุมเครือได้หมด แล้วมาตรฐานของความจริงมันจะไปอยู่ที่ไหน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ภาพข่าวสำคัญ หรือแม้กระทั่งหลักฐานในชั้นศาล
ก็อาจจะถูกตั้งคำถามได้หมดเลย
ทั้งหมดนี้อาจจะถูกตั้งคำถามและถูกปฏิเสธได้ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้ทั้งหมดเลยก็ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ปรากฏการณ์นี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ลองนำกลับไปคิดต่อกันครับ ว่าเราจะอยู่ในโลกที่ความจริงกลายเป็นสิ่งที่เลือกได้ตามใจชอบได้อย่างไร